ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ลมหนาวพัดมาอีกครั้ง ปลายปีนี้มีเรื่องราวมากมาย บางวันสุข บางวันเศร้าใจ แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยหัวใจเข้มแข็ง นั่งมองแสงไฟยามค่ำคืน เสียงหัวเราะของผู้คนเต็มเมือง ต่างอวยพรให้กันด้วยรอยยิ้ม เรื่องร้ายทั้งปีให้ผ่านเลยไป เพียงส่งท้ายปีเก่าด้วยใจเบิกบาน ขอบคุณวันวานที่สอนให้เราเข้าใจ ต้อนรับปีใหม่ด้วยฝันและกำลังใจ ขอให้สุขสมหวังดังใจทุกคน
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadāmi. Sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Veramaṇī sikkhā Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā sāvakasaṅgho supaṭipanno bhagavato aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ Sabbadhammānubhāvena sadā.
เรียนแบบ นะครับ สากล ไทย ปีใหม่สากลครับ โอ้ย เป็นของขวัญ เป็นของขวัญกับแม่ ในตลอดพิธีก็เริ่มมีการจับของขวัญ อย่างเช่นโรงเรียน หรือว่าหน่วยงานต่างๆ เป็นของขวัญให้กับลูกน้องที่ผ่านมา ลูกน้อง เป็นกำลังใจ
Namo tassa bhagavato tassa. Namo tassa. Imaṃ sampannaṃ bhojanānaṃ buddhassa pūjema. อาหารบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ภัตตาหารเหล่านี้ ของข้า
สาธุ
สาธุ ยกถวาย
Neva davāya na madāya na maṇḍanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā vihiṃsuparatiyā brahmacariyā ye purāṇañca vedanaṃ pati
พระสุจินโน ด็อกเตอร์ เจ้าคณะตำบลปราสาทเยือ เจ้าอาวาสวัดแม่ปาน พระสงฆ์ทุกรูป เวียนะครับ กันเรียมอควรสิ่งพบสิ่งเจอนะครับ ก็เอาได้ผ่านพ้นจีนและปีเก่านะครับ ปีใหม่แล้ว เท่าไหร่แน่นะครับ 2569 ความเจริญ ทุกรางวัล ปีใหม่มอโตชื่อนะครับ มอตะไมแล้วนะครับ ก็อันไรคุณนาเด้อนะ
เลยบอกปืนแสงทราย ก็เตียขออโหสิกรรม ต่อแสบต่อสาย ต่อลุงต่อป้า ในอนาคต ก็มอตะไมปี 69 ประทานพร สิ่งที่ประเสริฐ สิ่งที่งดงาม ก็อ่อนแสงทราย บุญประสบพบ
ทุกๆ ท่านนะคะ พ่อแม่พี่น้องทุกคน จงก้าวไปพบในสิ่งที่ดีงามนะคะ พบแต่สิ่งที่ดีงาม คิดหวังสิ่งใด ประกอบสิ่งใดที่ชอบ ประกอบในสิ่งที่ดีงาม ก็
เจริญในหน้าที่การงานประสบความสำเร็จ เจริญไปด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ การงานเทอญ Petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu, vinassatu, mā te yo sukhī dīghāyuko bhava. Sīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā.
Abhivādemi. Svākkhāto dhammo, dhammaṃ namassāmi. Bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.
ก็ขอเจริญพร ขออนุโมทนาญาติโยมทุกคนทุกท่าน ที่ได้มาร่วมทำบุญตักบาตรต้อนรับปีใหม่ ปีพุทธศักราช 2569 ทุกคนทุกท่าน ตลอดถึงญาติโยมที่ดูคลิป ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานค้าขาย ก็ให้เจริญมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงทุกคนทุกท่าน ตลอดปีใหม่ 2569 ทุกท่านทุกประการเทอญ